ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ 23% จาก 100% เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด Subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า 30% เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็คลิปนี้นะครับมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก่อนในส่วนของคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงแพ็คนักเตะแพ็คใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาเพิ่มเติมในวันจันทร์ทุกคนรวมไปถึงการแจกฟรีเพิ่มเติมนะครับก็ มีข่าวสารการแจกฟรีเพิ่มเติมยังไงกันบ้างหรือว่ามีอีเวนต์ไหนกันบ้างที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็แพ็คนักเตะแพ็คใหม่มีใครกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับก็เรามาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันนะทุกคน ก็เริ่มที่ไล่เรียงในส่วนของการอัปเดตพฤหัสที่ผ่านมาก่อนทุกคนสำหรับการอัปเดตครั้งล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ก็มีอะไรเข้ามาใหม่เยอะแยะมากมายตามนี้เลยทุกคนสำหรับสิ่งที่เข้ามาหลังการอัปเดตล่าสุดนะทุกคน ก็ในส่วนของแพ็คนักเตะนะครับมีเพิ่มเข้ามา3แพ็คด้วยกันก็คือแพ็คของ Epic หงแดงลิเวอร์พูลทุกคนเลยก็ Epic ของ Japan นะครับรวมไปถึง Player of the Week ที่มีคริสเตียโนโรนัลโดอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็นอีเวนต์การแจกทองฟรี 50 ทองในส่วนของ European Club Championship นะทุกคน และต่อมาเป็นในส่วนของ Challenge Event ของ English League หรือ Premier League นะทุกคนรวมไปถึง Tour Event ของ Premier League นะทุกคนก็มีการแจกฟรีไอเทม Change Deal นะครับอันนี้คือสิ่งที่เข้ามาใหม่เพิ่มเติมหลังการอัปเดตที่ผ่านมานะทุกคนแล้วก็ในส่วนของวันจันทร์นะครับทุกคนหรือว่าวันจันทร์9โมงเช้านะครับจะมีแพ็คนักเตะเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งแพ็คก็คือแพ็คของ แมนเชสเตอร์ซิตี้คนหรือว่า Club Selection ของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็มีมาทั้งหมด 8 คนเลยด้วยกันนะครับสำหรับแพ็คของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกคนก็เคยมาแล้ว 1 ครั้งทุกคนมีมาทั้งหมด 8 คนเช่นกันนะครับแล้วก็รอบนี้ทุกคน comeback เข้าสู่เกมอีกครั้งหนึ่งก็มีมาทั้งหมด 8 คนเช่นกันนะครับ ก็นำทัพโดยเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ทุกคนมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับต่อมาเบอร์นาโดซิลวาทุกคนตำแหน่งของกองกลางตัวรุกนะครับแล้วก็โรดี้ตำแหน่งของกองกลางตัวรับครับทุกคนคนที่ 4 เป็นรูเบนดิอาร์ตนะครับมาตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB นะครับแล้วก็ คนที่5ทุกคนเป็นในส่วนของอิลคายกุนโดกันนะครับมาตำแหน่งของกองกลางหรือว่า CMF นะครับ ต่อมาเป็นจอห์นสโตนคนมาตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB คนแล้วก็แจ็คกริลิตมาตำแหน่งปีกซ้าย LWF นะครับปิดท้ายด้วยอาคันยี่มาตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB นั่นเองนะครับ ก็สำหรับในส่วนของฮาแลนด์เวอร์ชันของ Player of the Week ก็น่าจะไม่มาทุกคนเพราะว่าในส่วนของ Erling Braut Haaland นะผมที่ใครหลายคนทักเข้ามาถามเยอะแยะมากมายที่ ว่ากันว่าน่าจะมาในแพ็คของ Player of the Week ของ UEFA Champions League ทุกคนแต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่มาทุกคนเพราะว่ามันมาในส่วนของแพ็ค Club Selection แล้วเป็นที่เรียบร้อยทุกคนก็เจอกันแน่นอนในวันจันทร์นี้นะครับสำหรับแพ็คของ Club Selection Manchester City ทุกคนก็มีมาทั้งหมด 8 คนตามนี้เลยนะครับก็น่าจะเปิดได้ 3 ครั้งเหมือนเดิมทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแพ็คนักเตะที่ถูกเพิ่มเข้ามาในวันจันทร์นะครับและก็การแจกฟรีเพิ่มเติมทุกคนก็คือสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงในวันจันทร์ก็คือ Challenge Event ของ eFootball Championship Open ระบบการแจกฟรี eFootball Point นะครับวันนี้ก็จะหมดอายุแล้วในวันจันทร์นะคนใครที่ยังไม่ได้เคลียร์ก็รีบไปเคลียร์กันด้วยเลยกันนะครับ และต่อมาอีเวนท์ที่ 2 คือการแจกฟรีในส่วนของ GP ทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันจันทร์นะครับแล้วก็มีการแจกฟรีเพิ่มเติมกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับ 60,000 GP จากทัวร์อีเวนต์นะครับปิดท้ายด้วยในส่วนของ Challenge Event นะทุกคนก็มีการแจกฟรี 50 ทองกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็หมดอายุเช่นกันในวันจันทร์นี้แล้วก็มีการแจกฟรีเหมือนเดิมทุกคนสำหรับการแจกฟรี 50 ทองจาก Challenge Event นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณทุกคนมีเพิ่มเข้ามา 1 แพ็คแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง 3 อีเวนต์การแจกฟรีด้วยกันนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มากันนะครับว่าแพ็คของ Manchester City นี่คนอยากได้ใครกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า 30% เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
It forward.